เจ้าหายเมียได้ยืนไกลเติบนี่
สบายดี
อันยับเขามาใกล้นะบ่ต้องหายแล้วดอก
บ่
แล้วเว้าพื้นกะยาเล่ายับเขามาใกล้นะ
เออช่างนี้
โอ้ยช่างเมียเจ้าของอีก
เออเออ บ่ว่า
บางกลางคืนมาอยากอยู่ใกล้แล้วเด้ฮะ
บ่ เมียเฮาหายเฮาเฮาบ่หายแล้ว
อ่าเจ้าหายแล้วบ่
บ่
มันหายผัวเนาะ
มันหายเฮาไปลิ้น
<laughs> จะหายเมียไปลินเราสาว
ยานเอาผัวใหม่
เอ้า
เฮาหายสิบเอ็ดโมง
ยานหาหาผู้บ่าว
มื้อมื้อนอน
เราไปลินใช้แหละ
ฮอดนอกบ้านนี่
ลิ้นเฮือนเขาก็มันหาย
นอกบ้านนี่สิบเอ็ดโมงมื้อ
อืมเจ้าก็เลยให้
เฮาหายสิบเอ็ดโมง
ชีวิตมุง
ชอดแจงชอดแจงมื้อ
แจ
ชัดเจนชัดเจน
เออสิบเอ็ดสิบสองโมง
้ง
เขาเราไปลินแต่เวลาดองชื่อที่
รอดเลยไปรอดเลยไปเฮาหาย
จะไปนั่มบ่
มันมาห่างมามาก็ดีแล้ว
ไม่ห่างไม่หมายก็ดีเราห่วงเมียเราพี่น้องเลย แล้วเจ้าผู้เฒ่าได้เมียเด็กน้อยก็ธรรมดาแหละ กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนมันสมองจะบ่นะบ่าวเนาะว่าอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศนะบ่าวเนาะสบายดีพี่น้องเนี่ย
สวัสด
พ่อเฒ่าสบายดีเนี่ย
ี
สบายดี
เจ้าหายเมียได้ยืนไกลเติบนี่
สบายดี
อันยับเขามาใกล้นะบ่ต้องหายแล้วดอก
บ่
แล้วเว้าพื้นกะยาเล่ายับเขามาใกล้นะ
เออช่างนี้
โอ้ยช่างเมียเจ้าของอีก
เออเออ บ่ว่า
บางกลางคืนมาอยากอยู่ใกล้แล้วเด้ฮะ
บ่ เมียเฮาหายเฮาเฮาบ่หายแล้ว
อ่าเจ้าหายแล้วบ่
บ่
มันหายผัวเนาะ
มันหายเฮาไปลิ้น
<laughs> จะหายเมียไปลินเราสาว
ยานเอาผัวใหม่
เอ้า
เฮาหายสิบเอ็ดโมง
ยานหาหาผู้บ่าว
มื้อมื้อนอน
เราไปลินใช้แหละ
ฮอดนอกบ้านนี่
ลิ้นเฮือนเขาก็มันหาย
นอกบ้านนี่สิบเอ็ดโมงมื้อ
อืมเจ้าก็เลยให้
เฮาหายสิบเอ็ดโมง
ชีวิตมุง
ชอดแจงชอดแจงมื้อ
แจ
ชัดเจนชัดเจน
เออสิ้บเอ็ดสิบสองโมง
ง
เขาเราไปลินแต่เวลาดองชื่อที่
รอดเลยไปรอดเลยไปเฮาหาย
จะไปนั่มบ่
มันมาห่างมามาก็ดีแล้ว
ไม่ห่างไม่หมายก็ดีเราห่วงเมียเราพี่น้องเลย แล้วเจ้าผู้เฒ่าได้เมียเด็กน้อยก็ธรรมดาแหละ อ่าพี่น้องเลยเราได้เมียเด็กน้อย
แท่งไม่อยู่
ยังอีหลานลงมาพี่ลูกนั่งนั่งเก็ตไปเอาพื้นบ่
เออแต่เช้าเลย เอา
อ่า
แต่งดอง
อยากเรื่องสร้างหันอยากต่อราคาค่าเจ้าอยู่เพิ่นว่าว่าเฮ็ดเฮือนเจ้าเนี่ยเพิ่นให้ต่อราคาหกล้าน
ตาม
บ่ฮู้ว่าเราสิเฮ็ดบ่
ตามตัวโต ตามตัวโตเบา
อืมเฮือนชาวผู้ไทยเขาเฮ็ดยังหกล้านน่ะบ่
โต สามตัวเบาก็เฮาเบา
แม่นบ่
บ่
ฮะ
เฮา
เฮาบ่ฮู้จัก
เฮาบ่ซักเลย
ถามเพิ่นเด้อบัดแลเด้อ
เออ
หกล้านว่าสิเพิ่นเพิ่นบอกมาว่าหกล้านเราสิเฮ็ดบ่
เออเออเออโดย
อ่ามีแต่แบบเขาบอกกับเพิ่นนั่นแหละเฮือนเจ้าน่ะ
อืม
หกล้าน
อืม
หลังตัวสิบล้านนี่ต่อเรือหกล้าน
อืม
ให้ซ้ำบ้านซ้ำเมืองเพิ่นนั่นแหละ
โดยโดย
คันหกล้านละสิไปขอบผู้ใหญ่คันว่ามันแพงหลายเฮาก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องเจ้าเองบ่
เออ
ลาวหาพี่น้องเจ้าบ่
เออแม่
อะไรไม่อยู่พี่พี่น้องเอ้ย
ใช่
พี่น้องเจ้าบ่
พี่น้องเสียบเอ้ยคิง
พี่น้องคิงบ่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยน้องหลานเลยเคย
เจ้าขอเราเบิ่งขอเราหกล้านได้บ่
อืม อืมไปหาเบาะนะ หาเว้านะ
อืม
อืมต่อ
บัดนี้แหละเรื่องอายุเจ้านะ
ของของของลาน
พ่อเฒ่า
อืม
เรื่องอายุเจ้านะเจ้าอายุเท่าใดแท้เจ้าไปบอกกับเขาคือว่าหกเจ็ดปีนึงได้คอยเบิ่งเจ้านะ เจ้านะเท่าใดอายุเจ้านะ
อยู่เฮา ได้ละห้าสิบสมัย
เออห้าสิบนี่ถือไปบอกแล้วหกเจ็ดปีโอ้ยก็ว่านั่งหัวควันเจ้านี่ก็พอแห้ง
อืม มันก็จะ ยอกันยอกัน
หยอกกันบ่
อืมยอกันเล็กน้อย
เมียเจ้านี่สิบหกปีบ่เมียเจ้านี่แม่นบ่
อืม อืม
บ่เฒ่า
เนี่ยได้
สิบหกปีบ่
ได้สามสิบไหม
เจ้าห่วงเมียบ่เมียไปเล่นนะ
แม่น
ห่วงแห้งบ่
อืม
ก็ไปนำแหละ
หมอมาไปแล้ว
เป็นหยัง
นั่นเลยอามากินน้ำ
ไปนำเลยเมียไปเล่นกะ
อ่า สิบเอ็ดโมงสิบสองโมง
นอนมือไกลน่ะผากอยู่แล้วนอนนอนบ่หลับเลยเนาะ
อืม ไปเล่นฮอตตัวบานเลย
พี่น้อง
เอาไปห้องมา
อืม
นางลอย มันนอนกลางคืนนอนอยู่เฮือนนอนมารับนอนตื่นนอนตื่น
เนี่ยก็
อืม
เราห่วงเมียเด้จ้ะ
เออผมมาห่างไปมาสิดี
ไม่ห่างไม่หมายก็ดี เจ้าบ่ยันเราปาเจ้าบ่เจ้าจะหายแล้วไหมเว้าเอา
เมียเฮาเมียเฮาอีปะเฮานี่
บ่ปาดอกเนาะ
เออเมียเฮาอีปะเฮานี่รอด
ตลอด
ได้เฮินกี่เฮินเฮินเก่า
เจ้าหายแล้วบ่แหละเราคืออยากปะเจ้า
อืม
คนเฮานี่ถ้าบ่ผิดต่อกันนี่คันบ่หายเกลียดกันนี่สิบ่ปะกันเด้ พี่น้องเอ้ย ฮะมาเว้าเรื่องเฮือนเอาก็ได้บัดนี้
เออ
เอ่อเรื่องไม้เซ็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้เซ็นนี่ก็ครบแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนเจ้า เพิ่นว่าว่าให้เบิ่งให้ให้ปรับข้างแน่อยู่นี่นะ อ่าตัวนี้ครับบ่พอมากตัวนี้ตัวนี้ครับพ่อเฒ่า
ได้ได้คัน
มันแข็งบ่มันแข็งบ่เนี่ย
คันนี้เออ เออไม่ได้คันนี้ได้พอทำหามากมากเตียงเตียงเนี่ย
ได้อยู่ดอกเฮือนนี่ก็บ่ได้กว้างปานใดพี่น้องเอ้ยได้อยู่
มาควงล้อทำนี่ได้
สิหันหน้าทางใดเด้เฮือนนี่
ทำนี่
หันหน้าลงทางแบบเฮือนนางลอยแหละพี่น้องหันลงมาพี่ อยู่นี่เฮือนครัวพี่น้องเอ้ย
อืมมาคือครัวก็มานะ
ดีใจเลยเนาะได้เฮือนใหม่อีกแล้วเนาะ
ดีใจแล้ว
เพิ่นว่าว่าชื่อเจ้าขี้ข้านที่เจ้าขี้ข้านอะไรบ่ ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นว่าว่าเจ้าเพราะว่าเจ้าขี้ข้านเราขี้ข้านได้บ่ ถ้าขี้ข้านขี้ข้านแล้วเพิ่นบ่ช่วยเด้ มันดูอยู่บ่ บ่ได้ดู เอ้า พี่น้องเอ้ย
พอ
หน่อไม้หน่อมือได้ไปหานำเขาอยู่บ่หน่อไม้นะ หามาขายอยู่บ่
แต่เก่าก็ไปหาตลอด
แต่มันบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ลูกมันอึด
ไม่ได้ไม่
อึดเนาะ อืม
กินก็ไม่ได้
หาคู่มือมาแม่บ่ได้เลย ได้ธง
กินก็ไม่ได้
ธงหนึ่ง
มายืนพี่ยืนไกลอะไรโอ้ยยืนไกลเมียเนี่ยเอ้า
กิน โต กินก็ไม่ได้อย่างนั้น
<laughs> บ่อยากมาได้
อืมกินก็ไม่ได้รู้ไหม ได้ได้แต่ไม่ได้ไม่ได้รู้ไหม ไม่ยามไปหกเจ็ดได้ไหมรู้ไหม
อืม
อืมยามก็ไม่ได้
ยามนี้ไปชอด
บ่
ไปหาผัก
ยามคืนก็นอนใกล้กันอยู่บ่เชียวสองคนนี่ นอนใกล้กันยังก็ดึงมาบ่อยากมาตาเฒ่านี่กะ พี่น้องเอ้ย ยังเครียดเมียบ่
อ๋อ
ฮะ
มัน
เจ้าก็แต่งตัวล่อเลยเจ้าย่านเมียลื่นกะเจ้าก็แต่งตัวล่อๆเลยพี่น้องเอ้ยเราย่านเมียเรามีผู้บ่าวเสียวผู้บ่าวนี่ใช่เด้เบิ่งมันนอกมันหน้านี่เฮือนช่องสำลังนี่เสียวผู้บ่าวไม่ใช่พี่น้องเอ้ยอ่าเราก็ย่านธรรมดาของเรา
ยานผู้บ่าวนั้น
หึ
ยานผู้บ่าวนั้น
ผู้บ่าวทางไหนสิมามักเจ้านะ
คนตะบันเลอก็มัก
มามันเลยก็มักพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าให้คนขี้ห่วงจำเนาะผู้เฒ่าเนาะ
โอ้เขาเท่าแล้วเขาไม่ได้เรื่องเขา
อ่าหาบ่ได้แล้วเนาะผู้เฒ่าแล้ว
เขาไม่ได้เรื่องเมีย
หาบ่ได้ลงเมีย
ได้เท่าแล้ว
หักษาไว้ล่ะหาบ่ได้ก็หักษาก็จะไว้ดีๆอ่าพี่น้องเอ้ยเรื่องไม้จะปกไว้อยู่บ่ไม้เส้นเราหลายเติบได้พี่น้องนี่มาพี่มาอ่านี่ไม้เส้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ไม้เฮ็ดเฮือนแล้วนี่ครบหมดแล้วนี่เสาก็มีพี่น้องเอ้ยไม้เส้นนี่ไม้ห้าคูณสิบบักใหญ่ๆนี่พี่น้องเอ้ยถือว่าเฮือนเรานี่งามเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดหลังงามๆก็งามเด้ครั้งแรกในชีวิตบ่สิได้เฮือนดีๆแบบนี้ฮะบ่เธอทำอิฐได้เนาะดีใจอยู่บ่แล้วเพิ่นให้นะผู้ใหญ่เพิ่นให้นะ
ดีได้
ฮะ
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วเขาเจ้าก็เว้าภาษาลาวบ่ค่อยถูกปานใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเจ้าต่อราคานำเขาเจ้าเด้ออ่าหกล้านต่อเพิ่นว่าหกล้านแล้วผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดคันข้อยก็บ่เห็นเราเฮือนเราอยู่ไสบ่เฮือนเราอยู่ไส
พุทธเพื่อนสีแดง
อืม
เพื่อนแปด
คันคันหกล้านแหละเฮ็ดคันว่าแพงกว่าหันแล้วบ่ได้เฮ็ดเฮือนชาวผู้ไทยเขาเจ้าก็เฮ็ดแต่หกล้านหนึงอันนี้ก็สิหกล้านคือกันแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าว่าค่อยเพิ่นก็ว่าว่าแล้วแต่ข่อยว่าสมหมายสมควรข่อยคือว่าประมาณหกล้านน่าจะพอดีพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนมันก็บ่ได้หลังใหญ่พอปานใดเนาะถามว่าเฮ็ดยากบ่ก็เฮ็ดยากอยู่เรื่องเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ยข่อยเองก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันแต่ว่าอ่าราคามันคันมันสูงเกินก็บ่ได้คือเราเอิ้นมานะเฮือนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเฮือนน่ะของอันผู้นี้สิบล้านแต่ว่าเราก็ว่าว่าให้ต่อเอาเราเอิ้นแค่ราคาเราเอิ้นมาซื่อเนาะเจ้านี่ไปเล่นให้พวกหึงได้พวกเจ้านี่เด้เราหึงไปนำรถบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งสังกะสี
มือฮอดเฮือนกับมันหายแล้ว
มาหาเฮือนหายหรือบ่เออ
อยู่เฮือนจะบ่ได้ผิดกัน
บ่ได้ผิดกัน
อ๋อ
อืมอ่าถูกพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดดเด้อเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
<laughs>
อังเกตก่อนไปใส่ละอังเกตมาแล้วบ่
เออจูเจ
ยัง
ยังเนาะ
จูเจนั่นละบัก
มันนี่ดินนี่ครับสมมุติว่า เขานำฟิวใหญ่เขามาอยู่สิถึกกันอยู่บ่เจ้านี่ บ่ถึกบ่ เจ้าเฮ็ดหัวไว้เด้อ เฮ็ดหัวสูงๆไว้เด้อ เจ้าเฮ็ดบ่หัวแบบน่ะ เจ้าเฮ็ดกันไว้เลยเด้อ บ่ให้เป็ดไก่กับเจ้าขามมา เจ้าก็บ่ต้องซ่องไปหาเขาก็บ่ผิดกันแล้วซั่นนะ น้องเอ้ย อยู่ว่างๆก็ไปเอาไม้มาเฮ็ดแบบแม่น้องร้อยนั่นนั่นน่ะพ่อเฒ่า ลุกขึ้นมาเจ้าน่ะ อยู่ว่างๆเนี่ยไปสานไม้แบบนั้นเห็นบ่
อ๋อ
สานสูงๆน่ะเฮ็ดแบบนั้นเฮาสิเฮ็ดหัวกันนี่เด้อ เฮาสิเฮ็ดหัวกันสบายคันเฮาเฮ็ดหัวกันไว้เบิดนี่เจ้าจะปลูกผักเท่านี้ก็ปลูกได้เด้ สบายพี่น้องเอ้ย อ่า Billy ก็บ่แม่นว่าถ่ายแต่คลิปเก่าเด้ผู้ใหญ่เพิ่นให้เขามาแจ้งแบบใด Billy ก็เข้ามาแบบนั้นพี่น้องเอ้ย คือของน้องลอยคือกัน เป็นหยัง Billy คือเขามาตลอดตลอดบ้าน Billy อยู่ใกล้พี่น้องเอ้ย <laughs> Billy เป็นคนอยู่ใกล้ในท้องที่นี่ Billy ก็เลยเข้ามาตลอดพี่น้องเอ้ย แม่แก้วมณีก็เราสิได้ดินแล้วเด้แม่แก้วมณีก็ สิมีผู้ใหญ่ใจบุญซื้อดินให้เราไว้เด้
บ่บ่ใจชื่อ
เบาใจซื้อให้
เออ
บ่แม่นเงินเบาใจเงินผู้ใหญ่ใจบุญ
เออ
อ่าข้อยก็สิถามเพิ่นอยู่คันมันคันมันบ่พอดำเล็กดำน้อยนี่ข้อยสิเติมให้เงินข้อยเองนี่แหละ
โดย
ข้อยสิเอาเงินข้อยเองเติมให้ข้อยบอกเพิ่นอยู่บอกแม่แก้วมณีอยู่ว่าคันมันบ่พอเล็กๆน้อยๆเด้ถ้าว่าหลายเกินข้อยข้อยก็เงินบ่ฮอดดอก พี่น้องเอ้ย ข้อยก็อาศัยผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ซื้อเครื่องซื้อของเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมันมานำอ่าแล้วก็เอาเงินค่าน้ำมันนั่นแหละมาช่วยเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมีไผไปขายหน่อไม้ยามนี้เนาะเพราะวันใดเนาะ
อึดหาตลอดมาอึด
อืม เดี๋ยวนี้เจ้าก็ได้เว้านำกันอยู่บ่กับลูกแล้วนะ
บ่
บ่เว้าเลย บ่อยากเจอหน้ากันเลยบ่ อืม สั่งกันเนาะ อืม ก็บ่ติแหล้วพี่น้องเอ้ยแม่เลี้ยงกับลูก ลูกอ่า ลูกของผัวเก่าเอ้ยลูกของ ผัวใหม่เนาะลูกติดผัว แต่ว่าบางคนเพิ่นถือกันก็ถือได้แต่ว่าอันนี้ก็ยอมรับอยู่ว่าลูกเราก็เก่งอีหลีเลยลูกพ่อเฒ่านี่เก่งอีหลีพี่น้องเอ้ยเราด่าฮอดข่อย
เก่งคนเอเพ หมดบ้านนี่ก็ผิดกันหมด
ด่าฮอดข่อยไปเด้
ยังไปผู้เดียวเฮา
ผิด ผิดกับข่อยก็ผิดพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้ผิดหยังเราเว้าให้ข่อยบ้าๆๆๆมื้อน่ะ
โตบ่ฮู้จัก
เรื่องเรื่องดินเรื่องดอนนี่แหละข่อยก็เลยบอกเราว่า ดินที่จริงหั่นข่อยก็บอกลูกเราอยู่ว่ามันบ่แม่นว่าผู้ใหญ่ฝากเงินมาซื้อให้เจ้าได้ บ่แม่นได้คือว่าเออผู้ใหญ่ฝากเงินมาซื้อให้ดินพวกเอาให้นางฟิวฮะตะกี้ข่อยลิตนนางฟิวหั่น แล้วข่อยเลยสิขอดินตัวนี้หาแบ่งให้ แบ่งให้นางฟิวนะ ข่อยนี่แหละเป็นคนแบ่งให้นะ
โดย
เออก็บ่ข่อยบ่แม่นว่าบอกข่อยดีดอกข่อยแบ่งให้เพราะว่าหยังข่อยอีตนพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าแม่เราสิเข้าใจผิดว่ามีผู้ใหญ่ฝากเงินซื้อให้แล้วเราบ่ได้ข่อยน่ะบ่เอาดินให้จักเทื่อแล้วเราให้ โอ้เขาว่าเจ้าคิดใหม่คิดผิดคิดใหม่ได้อเอื้อยว่าข่อยช่วยคนนี่ เอ็นดูเขาเอ็นเล่าขาดพี่น้องเอ้ย Billy ก็ <laughs> ช่วงหนาวเครียดแฮงเลย พี่น้องเอ้ยเว้ายังบ่ออกเลยช่วยคนอื่นผัดซ้ำบ่นำถือเขาหายเขาด่าซ้ำอีก เฮ้ยก็บ่อยาก เนาะ
โดย
อืมแต่ก็ยามันเจ้าก็สิได้เฮือนหลังใหม่เลยเด้จักหน่อยเด้ ได้อยู่หลังงามๆแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เฮ็ดเฮือนครัวตัวนี้ก็ สบายลูกเต้าอยู่กะ มีแต่ว่า บ่ให้อยู่ซื่อๆเด้อตาเฒ่าเด้อ
โดยโดย
ไปตัดไม้มาสานอันนี้ไว้คันมีไม้อะ
อ๋อตัดใหม่
เออเจ้า
ตัดวานนี่มันซื้อเนี่ยตัด
เจ้าตัดมาสานสานไว้บัดแล้วเฮาสิเฮ็ดอ้อมเบิดเลยดินเจ้านี่
เขาบอกมันน่ะไปตัดไม้ มันหาย
ให้เฮ็ดหยังเมีย
หายคือเขาบอก เอ็ดนี่ เจ็ดโทนี่
อืม เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่มาแจ้งเพิ่นแบบนั้นแหละหาเป็นจังไดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมกันเพิ่นบ่ให้ขี้คร้านเด้อขี้คร้านน่ะเพิ่นบ่ช่วยได้เด้อ
โดย
อืมๆๆหาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ Billy ขอลาตัวไปก่อนผิดพลาดจังไดขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าสบายดีเพิ่นนะ สบายดีพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องนะ
สวัสดี บ๊ายบาย